เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของทีมเรา อย่างทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาของเรากันก่อนเลย ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังเปิดการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ หลังจากสัญญาปัจจุบันของเขากับทีมเหลืออยู่อีกแค่เพียงสองปีเท่านั้น ล่าสุดตามการเปิดเผยของทางพีทโอรุกนักข่าวคนดังก็ได้ระบุว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลและตัวของนักเตะเองสามารถบรรลุเงื่อนไขในเบื้องต้นตามหลักการสำหรับการต่อสัญญาฉบับใหม่ดังกล่าวได้แล้ว โดยมันเหลือเพียงขั้นตอนของการเจรจารายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ยังคงต้องหารือร่วมกันต่อไปเท่านั้นก่อนที่จะมีการจรดปากกาเพื่อขยายสัญญาระยะยาวของพวกเขาออกไปอย่างเป็นทางการ แม้กระนั้นสิ่งที่ชัดเจนเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของสโมสรหรือตัวของนักเตะเองต่างก็มีความเห็นพ้องต้องกันตรงที่ว่าพวกเขาต้องการจะเดินหน้าทำงานร่วมกันต่อไปและยังไม่มีแผนการที่จะแยกทางกันในอนาคตอันไกลหลังตัวของอเล็กซานเดอร์อาร์โนเองก็ได้กลายมาเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของทีมไปแล้วจนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาเป็นรองกัปตันทีมในฤดูกาลใหม่นี้ ในตอนนี้เขาได้รับค่าเหนื่อยกับสโมสรอยู่ที่ตัวเลข หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็มากที่สุดเป็นอันดับที่สี่ภายในทีมของเราจะเป็นรองก็เพียงแค่ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เวอร์กิลฟานไดและติอาโกอัคคันทาราเท่านั้น ทว่าในการต่อสัญญาฉบับใหม่ดังกล่าวก็ได้รับการคาดหมายว่ามันจะมีการปรับปรุงรายละเอียดสัญญาของเขาให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนอกเหนือจากการขยายระยะเวลาของสัญญาแล้ว ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาเป็นในรายของทางตีอาโกอาคันทารามิดฟิลด์เท้าช่างทองของเรากันบ้าง เมื่อเขาเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นซึ่งนั่นก็หมายความว่าเจ้าตัวจะสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าและจะสามารถเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เป็นต้นไปก่อนการย้ายทีมอย่างเป็นทางการเมื่อหมดสัญญาดังกล่าว แม้กระนั้นล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเปิดการเจรจาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางเตียโกอยู่ด้วย แม้แรกเริ่มเดิมทีนั้นมันจะเป็นที่คาดหมายกันว่าพวกเขาพร้อมที่จะปล่อยตัวเขาออกจากสโมสรหลังจากหมดสัญญาดังกล่าวเพื่อเป็นการลดภาระค่าเหนื่อยของนักเตะที่สูงลิ่วถึงระดับ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ประกอบกับการที่เขาเองก็เจอปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอยู่เป็นนิจทำให้ไม่สามารถใช้งานนักเตะได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างไรก็ตามหากมันมีการขยายสัญญาให้กับเขามันก็อาจจะมีการพูดคุยเรื่องค่าเหนื่อยให้มีความเหมาะสมมากขึ้นกว่าในปัจจุบันและสอดคล้องกับอายุอานามของเขาที่อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพ โดยอีกนัยยะหนึ่งมันก็จะเป็นการช่วยให้สโมสรมีโอกาสเรียกค่าตัวของเขาเป็นครั้งสุดท้ายหากมีการขายเตียโก้ต่อไปอีกทอดหลังจากเจ้าตัวเองก็ได้รับความสนใจจากสโมสรทั้งในประเทศตุรกีและซาอุดิอาระเบียอยู่ในเวลานี้ด้วย รายงานข่าวฉบับเดียวกันยังได้ระบุต่อไปอีกด้วยว่าการพูดคุยดังกล่าวข้างต้นนั้นยังเป็นเพียงการเจรจาในเบื้องต้นกับเอเย่นส่วนตัวของเขาเท่านั้นและยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรไปมากนัก เมื่อพูดถึงนักเตะในแผงกองกลางของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งคนที่เราปล่อยตัวเขาออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างทางฟาบิโอ คาร์วัลโยแข้งดาวรุ่งอนาคตไกลที่ย้ายทีมไปในรูปแบบสัญญายืมตัวยาวตลอดทั้งฤดูกาลนี้ไปอยู่กับทางอาร์เบ ไลป์ซิกในศึกบุนเดสลีกาโดยไม่มีเงื่อนไขซื้อขาด แน่นอนว่าวัตถุประสงค์หลักของการปล่อยยืมตัวเขาก็คือการให้นักเตะได้มีโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอหลังจากตัวของคาวาลโยเองไม่สามารถก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมของเยอร์เกนคล็อปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของเขาหลังจากย้ายไปอยู่กับไลป์ซิกก็ดูจะไม่ค่อยสู้ดีนักเมื่อคาวาลโยเพิ่งจะได้ลงสนามรวมไปเพียงแค่สามสิบสองนาทีเท่านั้นจากการลงมาเป็นตัวสำรองสองนัด ล่าสุดคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็ได้มาเคลียร์สถานการณ์ของนักเตะเลยว่าสิ่งที่เขาต้องเผชิญอยู่ในเวลานี้มันเป็นเช่นไรกัน สำหรับสถานะของฟาบิโอ คาวาโย ดานี่โอโมเป็นตัวเลือกก่อนหน้าเขาเสมอเลยนะ โฟกล่าว แม้แต่ตอนที่โอโมได้รับบาดเจ็บ มันก็ยังคงมีตัวเลือกอื่นๆ ที่ต่างก็มีประสบการณ์มากกว่าเขา ไม่ว่าจะเป็นเอมิล ฟอสเบิร์ก และคริสตอฟ เบลการ์เนอร์ ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายสำหรับเขาเลย แต่แม้กระนั้นมาโก โรสก็จะมีการหมุนเวียนนักเตะในช่วงหลายเกมข้างหน้า ทำให้ทุกคนต่างก็คิดว่าคาวาโยจะได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงให้กับไลป์ซิกในเกมที่พบกับแวร์เดอร์เบรเมนในศึก ดี เอฟ บี โพคาล แต่มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขาในตอนนี้ เพราะมันมีการแข่งขันที่สูงมากเหลือเกิน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เกนคล็อปก่อนเกมกับทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงสุดสัปดาห์นี้กันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างร้อนแรง หลังยังคงไร้พ่ายในการแข่งขันทุกรายการ และใน สี่ จาก ห้า เกมหลังสุด พวกเขาก็พลิกสถานการณ์จากเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อนกลับมาคว้าชัยชนะได้ ทว่าตัวของคล็อปเองก็ออกมาชี้เลยว่าเขาไม่ได้วางแผนให้มันเป็นเช่นนั้น แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับลูกทีมที่รวมใจกันจนเก็บชัยชนะมาได้อย่างต่อเนื่อง ผมเข้าใจว่าทำไมพวกคุณถึงพร่ำถามผมในเรื่องนี้ เพราะเมื่อไม่นานมานี้ผมก็ถูกถามถึงเรื่องที่เราต้องเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ และหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่แบบนั้น คล็อปกล่าว ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นได้อีก แต่ความรู้สึกของผมมันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะ เมื่อผมพูดว่าทีมของเรามีจิตใจที่แข็งแกร่ง มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะวางแผนให้ทีมต้องเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อน แล้วค่อยพลิกสถานการณ์กลับมาอยู่ล่ำไป ผมจำได้ว่าผมพูดออกไปเช่นนั้น เพราะผมได้ไปย้อนดูเกมและคิดว่าโอ้พระเจ้าลูกทีมของผมกลับมาได้อย่างไรกัน ทว่าในตอนนี้เราจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง การรักษาสกอร์ให้อยู่ในเกมนั้นถือเป็นหน้าที่ และนั่นก็คือสิ่งที่เราทำมาจนถึงตอนนี้ มันคือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเราถึงพลิกสถานการณ์กลับมาได้อยู่ตลอด หากถามถึงเรื่องจิตใจ นั่นคือสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมา มันคือสปิริตของทีมเรา เพราะลูกทีมของผมชอบในการเล่นร่วมกัน มันเป็นทีมที่มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก มันยังเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูกาลอยู่ แต่ในเกมกับทาง แอล เอ เอส เค Linz เรามีการเปลี่ยนผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด ตำแหน่ง ทว่าคุณก็เห็นได้แล้วถึงสปิริตของนักเตะทุกคนตั้งแต่ต้นเลยว่า พวกเขาไม่ได้เหมือนไปพักร้อนกันอยู่นะ หากคุณเข้ามาดูในห้องแต่งตัว มันก็มีการแข่งขันกันอย่างจริงจัง ผมชอบเรื่องนั้นนะ มันจะทำให้นักเตะที่ลงสนามมามีความกระตือรือร้น มันมีบางอย่างเกิดขึ้น แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาเช็คความพร้อมของทีมคู่แข่งของเราในวันพรุ่งนี้ เมื่อลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่กำลังทำผลงานได้อย่างร้อนแรงในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ หลังขึ้นมารั้งอยู่ในอันดับที่ ห้า ของตารางพรีเมียร์ลีก และเพิ่งจะแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวในซีซั่นใหม่นี้ แถมนั่นยังเป็นการปราชัยให้กับทีมแกร่งอย่างทางแชมป์เก่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุดเดวิดมอยส์นายใหญ่จอมแท็กติกของพวกเขาก็ออกมายอมรับแต่โดยดีเลยว่าพวกเขามีปัญหาในเรื่องของการจัดทัพลงสนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสองนักเตะแกนหลักสำคัญของทีมสำหรับทริปบุกไปเยือนเมอร์ซี่ไซด์ เมื่อทั้งจารอดโบเว่นสตาร์ดังประจำทีมและอารอนเครสเวลล์แบ็กซ้ายมากประสบการณ์ยังไม่แน่ว่าจะสามารถลงสนามเผชิญหน้ากับทีมของเยอร์เกนคล็อปได้หรือไม่ จารอดโบเว่นติดเชื้อไวรัสนะ มอยส์กล่าว ดังนั้นเราจะต้องมารอดูอาการของเขาก่อนว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่สำหรับคนอื่นๆที่เหลือแล้วมันดูเหมือนว่าน่าจะโอเค อารอนเครสเวลเองก็รู้สึกบาดเจ็บที่แฮมสตริงขึ้นมาเมื่อวันก่อน ดังนั้นเราต้องมารอดูอาการของเขาในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันว่ามันจะเป็นเช่นไร แต่สำหรับคนที่เหลือมันก็ไม่น่าจะมีปัญหา แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ